ในยุคที่เทคโนโลยีก้าวล้ำ และนวัตกรรมมีบทบาทต่อการดูแลสุขภาพ วันนี้ดิฉันขอพามารู้จักกับ Smart Health Mirror แพทย์เสมือนผ่านกระจก อุปกรณ์ดูแลสุขภาพที่ครบวงจรด้วยระบบเซ็นเซอร์ที่ทันสมัย สามารถวัดและติดตามข้อมูลสุขภาพพื้นฐาน และพฤติกรรมการใช้ชีวิตได้อย่างแม่นยำ Value Proposition Product and Service แพทย์เสมือนผ่านกระจก Smart Mirror Grain Creature ใช้งานง่ายไม่ซับซ้อน ตรวจสอบคุณภาพก่อนส่ง รับประกันสินค้าหลังการขาย Plain Reliever แจ้งเตือนอาการผิดปกติ ตรวจจับสัญญาณสุขภาพ เช่น ความดันสูง อาการบวม พร้อมคำแนะนำเบื้องต้น Grains ลูกค้ารีวิวในเชิงบวก และกลับมาซื้อสินค้าซ้ำอีกครั้ง Customer Shop สุขภาพครบวงจร วัดค่าร่างกาย ซิงก์กับอุปกรณ์อื่น แม่นยำแจ้งเตือน วัดค่าถูกต้อง อัปเดตแบบ Real Time Planes ผู้สูงอายุเดินทางไปโรงพยาบาลลำบาก และมีปัญหาในเรื่องของการติดตามปัญหาทางสุขภาพ Business Model Canvas Key Partners บริษัทเทคโนโลยี และผู้พัฒนาซอฟต์แวร์ช่วยพัฒนา เอ ไอ ระบบวิเคราะห์สุขภาพ และการเชื่อมต่อกับอุปกรณ์ ไอ โอ ที Key Activity การพัฒนาและปรับปรุงซอฟต์แวร์ เอ ไอ สำหรับการวิเคราะห์สุขภาพ Key Resource ทรัพยากรทางกายภาพฮาร์ดแวร์ เช่น กระจกอัจฉริยะ ทรัพยากรทางด้านเทคโนโลยี ซอฟต์แวร์ เอ ไอ สำหรับวิเคราะห์สุขภาพ ทรัพยากรด้านมนุษย์ วิศวกรซอฟต์แวร์ ผู้เชี่ยวชาญทางด้านสุขภาพ ทรัพยากรการเงิน ทุนวิจัยและพัฒนา Cost Structure ค่าใช้จ่ายในการผลิต และค่าใช้จ่ายในการพัฒนาบำรุงรักษา Revenue Stream ลูกค้ารายบุคคล องค์กรและธุรกิจ องค์กรและคู่ค้า การโฆษณาการตลาด การบำรุงรักษาและการบริการหลังการขาย ตลาดต่างประเทศ Customer Relationship การสื่อสารที่สม่ำเสมอ ใช้ช่องทางที่หลากหลาย เช่น อีเมล โซเชียลมีเดีย และแอปพลิเคชัน แจ้งข่าวสารโปรโมชั่น หรืออัปเดตผลิตภัณฑ์อย่างต่อเนื่อง สอง การให้บริการที่ยอดเยี่ยม ให้การสนับสนุนที่รวดเร็ว และมีประสิทธิภาพ มีทีมงานที่พร้อมแก้ปัญหาและตอบคำถามตลอดเวลา สาม การปรับแต่งบริการให้ตรงใจ เสนอคำแนะนำหรือบริการที่ตรงตามความต้องการเฉพาะของลูกค้า ให้ข้อมูลเชิงลึกเพื่อสร้างประสบการณ์เฉพาะบุคคล สี่ โปรแกรมความภักดี มอบสิทธิพิเศษ เช่น ส่วนลด คะแนนสะสม หรือรางวัลสำหรับลูกค้าที่ใช้งานอย่างต่อเนื่อง ห้า การรับฟังและปรับปรุง รับฟังความเห็นจากลูกค้าผ่านแบบสอบถามหรือรีวิว ใช้ฟีดแบ็กในการปรับปรุงผลิตภัณฑ์และบริการ หก ให้ความรู้และคำแนะนำ สร้างคอนเทนต์ที่มีคุณค่า เช่น บทความหรือวิดีโอที่เกี่ยวข้องกับสุขภาพ ให้คำแนะนำเฉพาะตามผลการตรวจสุขภาพ เจ็ด สร้างความเชื่อมั่น โปร่งใสในการจัดการข้อมูลและให้บริการ แสดงให้เห็นว่าธุรกิจใส่ใจและมีความรับผิดชอบต่อผู้ใช้งาน แปด จัดกิจกรรมและชุมชน สร้างกิจกรรมที่ให้ลูกค้ามีส่วนร่วม เช่น เวิร์กช็อป หรือการสัมมนา สร้างชุมชนผู้ใช้งานเพื่อแลกเปลี่ยนประสบการณ์ เอส ดี จี สิบเจ็ดจุดหก เพิ่มพูนความร่วมมือทางวิทยาศาสตร์ เทคโนโลยี และนวัตกรรม กระจกอัจฉริยะเป็นนวัตกรรมด้านเทคโนโลยีที่สามารถนำไปพัฒนาต่อและขยายความร่วมมือระหว่างประเทศในด้านสุขภาพและเทคโนโลยี สิบเจ็ดจุดเจ็ด ส่งเสริมการพัฒนาและเผยแพร่เทคโนโลยีที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม สิบเจ็ดจุดแปด ให้ธนาคารเทคโนโลยีและกลไกการเสริมสร้างขีดความสามารถทางด้านวิทยาศาสตร์ เทคโนโลยี และนวัตกรรม สิบเจ็ดจุดสิบหก ยกระดับหุ้นส่วนความร่วมมือระดับโลกเพื่อแบ่งปันความรู้ เทคโนโลยี และทรัพยากรทางการเงิน สิบเจ็ดจุดสิบเจ็ด สนับสนุนหุ้นส่วนความร่วมมือระหว่างภาครัฐ เอกชน และประชาสังคม สิบเจ็ดจุดสิบแปด กระจกอัจฉริยะสามารถรวบรวมข้อมูลสุขภาพ เช่น อัตราการเต้นของหัวใจ ระดับออกซิเจนในเลือด หรือพฤติกรรมการใช้ชีวิตของผู้สูงอายุ Think Global Act Local กระจกอัจฉริยะสามารถออกแบบให้รองรับหลายภาษา และปรับแต่งให้เหมาะสมกับพฤติกรรมของผู้ใช้ในแต่ละประเทศ พัฒนาให้สามารถรองรับเทคโนโลยีบ้านอัจฉริยะในประเทศต่างๆ การใช้ทรัพยากรในท้องถิ่น ใช้วัสดุและแรงงานในประเทศ เพื่อลดต้นทุนและส่งเสริมเศรษฐกิจในท้องถิ่น ส่งเสริมความยั่งยืนด้วยการเลือกใช้วัสดุรีไซเคิล การขยายตลาดแบบยั่งยืน การทำตลาดโดยอาศัยพันธมิตรในท้องถิ่น เช่น ร้านขายอุปกรณ์ไอที สมาร์ทโฮม และอสังหาริมทรัพย์ สร้างเครือข่ายในการให้บริการหลังการขายที่เข้าถึงได้ง่าย จากการทำกิจกรรมที่หนึ่งถึงกิจกรรมที่สี่ สิ่งที่พวกเราได้มากที่สุดก็คือ การทำงานร่วมกับผู้อื่น และการระดมความคิดในการสร้างสรรค์นวัตกรรมเพื่อผู้สูงวัย ความเข้าใจในการประยุกต์ใช้เทคโนโลยีเพื่อสุขภาพ ตระหนักถึงความสำคัญของการใช้ทรัพยากรและข้อมูลอย่างมีประสิทธิภาพมากที่สุด และเข้าใจถึงบทบาทของมนุษย์ในยุคแอนโทรโปซีน ที่สะท้อนให้เห็นว่ามนุษย์มีส่วนในการเปลี่ยนแปลงและกำหนดทิศทางของโลก Smart Health Mirror รักษาเร็ว ทันสมัย ไร้พรมแดน Good Health and Well-being การเข้าถึงบริการสุขภาพอย่างทั่วถึง ลดอัตราการเจ็บป่วยและเสียชีวิตก่อนวัยอันควร ส่งเสริมการแพทย์ป้องกัน ลดภาระโรงพยาบาลและบุคลากรทางการแพทย์ สนับสนุนสุขภาพจิตและการดูแลต่อเนื่อง ขอบคุณทุกท่านที่รับชม สวัสดีค่ะ